เมื่อวานเลิกงานมาไม่ได้บอกเลยอ่ะ เอ้ยเมื่อเช้าสิไม่ใช่เมื่อวาน เมื่อเช้าเลิกงานมาไม่ได้บอกเลยไม่ได้ลูกเลยสักคนจริง อืม ปากมดลูกก็เปิดหมดแล้ว รอแต่ว่าหัวจะลงมาเมื่อไหร่แค่นั้นแหละ ตรงปากช่องคลอดเนาะ อืมไปไปทำงานกันจ้ะ คืนนี้คืนที่สองของอาทิตย์นี้นะ คืนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ออกกะ แต่ก็เขียนเอาไว้อยู่ว่าตัวเองอะทำกะเอ็กตร้าได้นะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีทำหรือเปล่า หยุดสองวันคือวันพุธกับวันพฤหัสแล้วก็ทำงานอีกทีศุกร์เสาร์อาทิตย์จ้ะ แล้วเดี๋ยววันเนี้ยน้าพากันเดินขึ้นไปขึ้นรถไฟเนาะกับเดนิสจริงๆแล้วรถไฟวิ่งแล้ว รถเมล์ก็มีอยู่แหละ แต่อยากออกกำลังกาย สวัสดีเช้าวันใหม่จ้า เพิ่งเลิกงานเนาะ เอ่อเมื่อคืนนี้อยู่ฝั่ง เอ่อแผนกฉุกเฉิน ก็เลย ไม่ได้เอ่อไม่ได้ช่วยทำคลอดใครๆหรือไม่ได้อยู่ร่วมในห้องคลอดกับใครเลย แล้วเมื่อคืนน่ะงานว่างมากโล่งมากทั้งคืนมีผู้ป่วยมาสามคนเองอะ ก็คือเริ่มงานก็สองคนใช่ไหมแล้วก็คือไม่มีอีกเลย มาอีกทีก็ตอนตีห้าตีห้ากว่าๆคนหนึ่งเออสามคนทั้งคืน แล้วอยู่ฝั่งแผนกทำคลอดเองอะ ก็ก็ว่างด้วยเหมือนกัน เพราะว่าน้าไปฝั่งนั้นด้วยเหมือนกันเนาะไปช่วยเขาทำความสะอาด เขาเองก็นั่งว่างๆกันอยู่ นั่นแหละอะเดี๋ยวนะเลิกเลิกงานแล้วเนาะเดี๋ยวไปบ้านลูกชาย เพราะว่าเดี๋ยววันเนี้ยเขาจะเอา เอ่อเอาโซฟาตัวใหม่มาส่งให้ลูกชายเนาะแล้วความที่ว่าลูกชายทำงานน่ะ เอาเอาเอารถหาย จะมาถอย นิสัยไม่ดีแล้วรถตู้ จะเลี้ยวก็ไม่เลี้ยวให้สุด จะมาถอยเหยียบคน อืมนั่นแหละ ก็เลยเดี๋ยวเขาเอาโซฟาตัวใหม่มาส่งนะ เป็นตัวใหญ่กว่าเดิม แล้วก็เอาตัวเก่าเนี่ยกลับไป ก็หวังว่าเขาคงจะไม่แบบว่าทำไมเธอไม่ประกอบแบบว่าไม่ไม่เอามันออกให้มัน ออกอะแต่ว่าลูกชายอะถามเขาแล้วที่ร้านขายเฟอร์นิเจอร์เขาบอกว่าไม่ต้องแยกส่วนมัน ก็ให้มันอยู่อย่างนั้นเลย มาแล้วจ้ะโซฟาตัวใหม่นะใหญ่กว่าเดิม ต้องอันนี้สิจริงๆแล้วที่จะเป็นอันที่ถูกต้องที่สั่งตั้งแต่แรกเนาะ เพราะอย่างที่น้าบอกมันจะ ยาวประมาณสามเมตรเนาะคือเกือบเต็มกำแพงตรงนี้เลยที่ได้นะมันกระจุ้งกระจิ้งมันก็พอดีแหละแต่มันอยู่มันขัดหูขัดตาน่ะ อ่ะเดี๋ยวไปประกอบกันก่อนเรียบร้อยจ้าเสร็จแล้วนะประกอบก็ไม่ได้ยากประกอบแค่ขาเฉยๆดูสิมันจะใหญ่ เอ่อใหญ่มากกว่าตัวเก่านะไม่รู้ว่านะมีรูปหรือมีวิดีโอตัวเก่าไว้อยู่นะเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูว่ามันอยู่หน้าตาแบบไหนกัน มื้อเย็นบ้านนะจะเป็นข้าวมันไก่นะแต่วันนี้ข้าวเหมือนหุงไม่สุกยังไงไม่รู้ข้าวเหมือนข้าวแข็งๆค่อนข้างจะผิดหวังเอาได้แล้วเหรอเอาเดนนิสบอกว่า พอนะตอน ข้าวสุกใหม่ๆนะคนเลยเนาะแล้วทีนี้มันรู้สึกแข็งแต่ว่าพอปล่อยไปนานๆไปมันได้แล้วอะ <laughs> ข้าวดีแล้ว น้ำจิ้มทำไว้ซะเยอะเลยแล้วก็แตงกวานะแล้วก็น้ำซุป สวัสดีตอนเย็นๆจ้า ได้เวลาไปทำงานแล้วเนาะนะเนี่ยอยู่บนรถไฟแล้ว วันนี้ก็ยังเดินขึ้นมาเหมือนเดิมจ้ะด้วยว่า <laughs> ออกกำลังกายเออ เริ่มเริ่มคิดได้แล้วแหละว่า เออชีวิตนี้ต้องทำอะไรบ้างแล้วเนาะน้ำหนักขึ้นเหลือเกิน แต่จริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลแล้วอยากแข็งแรง <laughs> เดี๋ยวว่าจะไปซื้อ <coughs> เอ่อ ที่ออกกำลังกายรายปีอยู่ ยิมคุดอะจ้ะเออนะก็นะภาษาไทยจะเรียกว่าไง ที่ออกกำลังกายรายปีนั่นแหละเออซื้อบัตรออกกำลังกายหลายปี ด้วยว่าน้าเนี่ยก็มีเงินจากเอ่อทำไมเข้าไปตู้หน้ากันวะ ด้วยว่าน้าเนี่ยก็มีเงินจากของที่ทำงานที่ว่าสนับสนุนเรื่องที่ไปทำให้ร่างกายแข็งแรง ไปนวดไปออกกำลังกายหรืออะไรใดๆ หรือว่าแม้แต่ว่า เอ่อไป ทำเล็บเท้าที่เป็นแบบว่า เอ่อ ไม่ใช่ทำเล็บเท้าเหมือนทาส่งทาสีเนาะแต่แบบว่าถ้าเกิดเป็นเล็บขบโน่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยหรือว่าป่วยเป็นจะ อ่ะเอาเอาเป็นว่าทำเล็บเท้าสำหรับจะ ในเรื่องยาแล้วกันเออ นั่นแหละ ก็เลยว่าไหนๆก็มีแล้วใช้เสียบ้างอย่าให้ว่ามันสูญไป สวัสดีเช้าวันใหม่จ้ะ ดูดิวันนี้หมอกเต็มเลยอ่ะนะพอเพิ่งถึงบ้านนะแต่ว่าเดี๋ยวจะ เดินกลับบ้านเอาออกกำลังกายไปด้วยในตัว เดี๋ยวนี้เขาขึ้นมา บอกเธอ เธอมีแรงเดินกลับบ้านไหมถ้าเธอมีแรงเดินกลับบ้านเดี๋ยวฉันเดินขึ้นมารับ เออบอกมาถ้าเธอมาฉันก็เดินกลับนี่แหละ แล้วดูดิหมอกเต็ม
Alla såna här spindelnät och sånt blir för en massa dagg på dem.
เออ แล้วเมื่อคืนนะงานอย่างโคตรเยอะ แบบเยอะ มากๆตั้งแต่เริ่มงานจน จนถึงหกโมง ครึ่งอ่ะได้นั่งได้นั่งแป๊บหนึ่งก่อนงานก่อนเลิกงานเนาะแล้วเมื่อคืน เออ น่าได้ลูกสาว เออ แล้วทีนี้เมื่อคืนด้วยว่างานเยอะเราคนคนละคน พนักงานอ่ะน้อย ยังไงก็แล้วแต่เดินกลับบ้านกันดีกว่าแล้วน้านี่ยังหิวเลย เดี๋ยวดูก่อนว่ากลับไปถึงแล้วจะกินอะไรอาจจะกินลูกลูกพรุน แห้งสักสามสี่ลูกให้พอได้อยู่ท้องเนาะ คือช่วงหลังๆมานี่นะ เหมือนแบบเดือนสองเดือนให้หลังมาเนี่ยปกตินะไม่เคยเป็นได้แบบว่าเออ อะไรอะ แบบแสบๆร้อนคอหรืออะไรเงี้ย ก็เนี่ยหลังๆมาเนี่ยเป็นแสบๆร้อนคอหรือว่าจะเป็นในเขาเรียกอะไรนะ กรดไหลย้อนกับเขาบ้างแล้วเหรอ ก็เลยไม่ค่อยกล้ากินอะไรนะปกติ คนที่ว่าเขาเป็นกรดไหลย้อนนะเคยได้ไปอ่านมาเขาบอกว่าอย่ากินแล้วไปนอนเลยซึ่งบางครั้งของน้าเนี่ย ถ้าน้าหิวน้ากินพอกินเสร็จแล้วน้าก็ไปนอนเลยด้วยว่าต้องนอนใช่ไหมล่ะพอเดี๋ยวต้องไปทำงานหรืออะไรเงี้ย ก็เลยว่า หรือทำตัวแบบนี้เปล่าวะ มันก็เลยเป็นแบบ เหมือนแบบ แสบๆร้อนคออ่ะ มื้อเย็นของน้าวันนี้จะเป็นคั่วกลิ้งเนื้อนะเดนนิสทำเดนนิสบอกอร่อยมาก แล้วก็ไข่พะโล้อันนี้นะทำเองแต่เมื่อเช้าเนาะ แล้วก็มีผักกาดดอง อันนี้ไม่ได้หั่นด้วยว่าอยากจะกินแบบว่า ฉีกเอาอะเออ แล้วก็กาแฟเย็นนะเดนนิสทำเนาะตื่นขึ้นมากับข้าวก็พร้อมเรียบร้อยแล้ว ยังไงขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวได้ไปทำงานจ้า ได้เวลาไปทำงานแล้วจ้า จริงๆแล้วนะวันนี้อากาศดีนะ เมื่อเช้าเมื่อวานก็อากาศดี แล้วก็วันนี้กลางวันก็อากาศดีแบบมีแดด อยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเลยประมาณเนี้ย แต่น้านอน <laughs> เขาบอกอาทิตย์เนี้ยศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย อากาศจะดีมาก แต่ก็ยังว่าแหละ ด้วยว่าน้าทำงานเนาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ไม่รู้เหมือนกับว่าอาทิตย์หน้าจะดีหรือเปล่า ชวนเพื่อนว่าไปในเมืองกันไหม เออ ไปซื้อกับข้าวในเมืองกันไหมหรืออะไรอย่างงี้ เพื่อนยังไม่ตอบเนาะ เออจริงๆแล้วชวนเขาไปนวดด้วยนี่แหละ แต่เขาบอกว่าเขาเป็นเมนก็เลยไม่อยากไป มันไม่สบายตัว อันนั้นก็เข้าใจได้อยู่เอาไว้ค่อยไปนวดวันอื่น และอีกอย่างนะจะไปเอาของกับ เอ่อที่ลูกสาวด้วย เพราะน้าเนี่ยให้ลูกสาวสั่ง สั่งชุดแล้วก็อ c เซสซอรี่ไว้ให้นะ เดี๋ยววันที่ยี่สิบสาม เอ่อ กันยาเนี่ยที่ทำงานอะที่คลินิกอะเขาจะมีงานเลี้ยงของคลินิก แล้วเขาบอกว่าใส่ธีมที่แบบว่าชุดที่ อะไรก็ได้ที่เธอ ไม่เคยเห็นฉันใส่มาก่อน หรืออะไรประมาณนี้ ซึ่งน้าเนี่ยดูไว้แล้ว ซึ่งน้าเองอะชุดแบบนี้ก็ไม่เคยใส่แต่คิดอยากจะใส่อยู่เหมือนกัน หวังว่าชุดที่สั่งมาเนี่ยจะไม่เล็กหรือไม่ใหญ่จนเกินไป เพราะว่ามันต้องให้ได้แบบพอดีตัวมันจะสวย